ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย True Corporation เมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะปีนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการทั้งหลายจะเหนื่อยนะคะหลายคนบอกมันเหมือนโดนมรสุมมาเลยทีเดียวค่ะแต่ไม่เป็นไรเรามาดูกันนะว่าปัจจัยโค้งปลายปีที่จะสนับสนุนกลุ่ม SME เนี่ยคืออะไรกันบ้างติดตามกันเลยค่ะ
จากผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบธุรกิจ SME ของศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TMB พบว่าการส่งออกที่ยังคงติดลบต่อเนื่องสะท้อนเศรษฐกิจต่างประเทศไม่แข็งแรง ขณะที่การฟื้นตัวในประเทศก็ยังอ่อนแอเช่นกัน แถมยังเจอมรสุมภัยแล้งหนี้ครัวเรือน ราคาสินค้าเกษตรงูหัวไม่ขึ้น ตัดกำลังซื้อกระทบยอดขายลดลง กดดันความเชื่อมั่นผู้ประกอบการไตรมาส 3 2558 หล่นวูบ ต่ำสุดรอบ 3 ปีต่อเนื่องถึงปี 2559
แนวโน้มของธุรกิจ SME ในปีหน้านะครับก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของตัวประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยยังไม่หมดกันเสียทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจในประเทศที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับตัวเลขส่งออกนะครับที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่างประเทศยังไม่ค่อยแข็งแรงนะเรื่องของปัญหาทางด้านสภาพคล่องที่ประสบปัญหาจากยอดขายชะลอตัวแล้วก็ท้ายสุดเป็นเรื่องของภัยแล้งครับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยรวมให้เห็นครับว่าเป็นปัจจัยที่จริงๆส่งต่อเนื่องจากปีนี้เข้าไปสู่ธุรกิจ SME ตั้งแต่ต้นปีหน้าด้วย
แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสค่ะ เพราะการใช้จ่ายการบริโภคและการท่องเที่ยว ที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นกว่าภาคอื่นๆ
จริงๆแล้วเข้าสู่ช่วงปลายปีก็ยังมีปัจจัยบวกอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วง High Season ของการใช้จ่ายในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น นักท่องเที่ยวที่เข้ามามากขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวในประเทศเองที่มีการเดินทางในประเทศมากขึ้นการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือแม้กระทั่งการใช้จ่ายในช่วงฤดูกาลนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยหนุนครับให้กำลังซื้อเริ่มกลับมาเป็นบวกมากขึ้นในช่วงไตรมาส 4นะ
ทั้งนี้ค่ะส่งผลให้แนวโน้มในปี 2559 ธุรกิจ SME ทั่วประเทศยังคงรอความหวังใหม่ จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนของภาครัฐและเอกชน จะเป็นยารักษาที่ถูกโรคช่วยกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจชะลอตัวผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว หนุนให้กำลังซื้อกลับมาคึกคักกว่าเดิมค่ะ และส่งต่ออานิสงส์ดันรายได้ให้ผู้ประกอบการ SME ปรับตัวดีขึ้นในปีหน้า
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นมาตรการของภาครัฐที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะในมาตรการของภาครัฐเนี่ยนะครับก็จะมีหลายตัวครับที่ช่วย SME โดยตรงแล้วก็ช่วย SME โดยอ้อมนะในตัวที่ช่วย SME โดยอ้อมเนี่ยถ้าผลักดันได้เร็วก็จะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วครับแต่ในส่วนที่ช่วย SME โดยตรงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นมาตรการสภาพคล่องมากกว่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน สถาบันการเงินนะที่จะมีการให้สภาพคล่องมากขึ้นหรือการค้ำประกันสินเชื่อของบสยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ SME ที่ประสบปัญหาสภาพคล่องจากการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจและยอดขายเนี่ย สามารถพยุงให้เศรษฐกิจข้ามเข้าไปสู่ปี 59 ได้ครับ
ค่ะเป็นข้อมูลที่มีมาฝากกันนะตลาดหุ้นไทยเปิดแล้วนะคะบวกเขียวสดใสตอนนี้บวกมา 3.6 จุดอยู่ที่ 1,397 จุดค่ะเดี๋ยวเราคุยกันนักวิเคราะห์กันช่วงหน้าพักก่อนสักครู่ค่ะ
อยากลงทุนลดหย่อนภาษีโค้งสุดท้ายปีนี้ บลจ.ธนชาตแนะนำ ทีโลเบต้า RMF กองทุนหุ้นไทยผันผวนต่ำ แต่มีโอกาสรับผลตอบแทนจี๊ดจ๊าดผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีณ 30 กันยายน 2558 มาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่ม RMF หุ้นไทย โดย Morningstar คิดถึงการลงทุน LTF RMF แบบไว้ใจได้ คิดถึงบลจ.ธนชาตสนใจขอรับข้อมูลและคู่มือภาษีเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ธนชาตโทร 02-126-8399 หรือ www.thanachartfund.com ทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยงและคู่มือภาษี ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีต ไม่ใช่สิ่งยืนยันผลการดำเนินงานในอนาคต